สิพามาเบิ่งบรรยากาศในเมือง Næstved เนาะค่ะเนาะ อันนี้เมืองน้อยๆที่ข่อยอยู่เนาะ ว่าชื่อว่าเมือง Næstved บัดนี้มื้อนี้เขามี City Night พี่น้อง City Night หลายคนก็ฮู้จักเนาะ City Night ก็คือแบบว่า ขายของฮอด5 ทุ่มนี่เห็นบ่เขาก็จัดบูธเนาะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งคร่าวๆ อันนี้เห็นบ่เป็นยิงปืน
Mor.
ฮะ Skal du prøve?
Nej, det drengene vil godt prøve.
Vil du ikke prøve den?
Nej,
โอเค โอเค โอเค
Jeg vil gerne, jeg vil gerne.
เห็นว่าตรงเห็นว่าเขาจะมีแบบร้านขายนู่นนี่นั่นกาแฟเนาะ นี่ค่ะเป็นเมืองในเมืองข่อยเนาะ นี่เขาจะมี City Night นะเขาจะเปิดขายของ นู่นนะมีบูธแต่ละบูธ คนหลายพี่น้องมื้อนี้